สวัสดีค่ะ ดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ราศีกุมภ์ค่ะ ราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากการที่เราได้ลงทุนมา เดือนนี้ผลผลิตหรือว่ารายรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นงานที่เป็นธุรกิจจากกงสี หรือเป็นงานที่เป็นธุรกิจที่เราลงทุนเอง เดือนนี้มีโอกาสออกดอกออกผลค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะพบปะกับครอบครัว มีการเฉลิมฉลองนะคะ เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะคะ ค่าใช้จ่ายในที่นี้อาจมีความสนใจที่จะซื้อรถใหม่ เปลี่ยนรถ หรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการซ่อมรถนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเกิดขึ้นค่ะ รายรับจะค่อนข้างเยอะ แต่จะมีรายจ่ายในเรื่องของรถ และราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนนี้จะมีความรู้สึกบางครั้งค่ะ รู้สึกมีความเครียด มีความรู้สึกว่าเจอคำพูดหลายๆคนที่มาพูดจาทิ่มแทง หรือมาพูดทำให้เรารู้สึกไม่พอใจนะคะ ตัวเราเองรู้สึกอยากจะหนีปัญหาไปให้ไกลๆเลยนะคะ ในเดือนนี้ ราศีกุมภ์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดและความคิดที่คิดมากคิดเยอะเกินไปด้วยนะคะ คำพยากรณ์นี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมค่ะ ความแม่นยำจะเกิดขึ้นต่อเมื่อได้ดูดวงรายบุคคลนะคะ ท่านใดสนใจอยากดูดวงรายบุคคลนะคะ สามารถทักสอบถามมาได้ หน้าโปรไฟล์จะมี ไลน์ ไอ ดี อยู่ตรงนั้นนะคะ สามารถรับได้วันละห้าคน ดูดวงคนละสามสิบนาที ทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ